สวัสดีครับพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมเพิ่งเสร็จนะครับ เนี่ยผมเพิ่งเข้ามาในรถเพราะว่าโทรศัพท์แบตหมดนะต้องเอาเข้ามาใช้ในรถนี่ผมเพิ่งเสร็จจากการรับเอกสารในวันนี้นะครับ เนี่ยยังรถยังจอดอยู่ในสำนักงานปปช ในวันนี้นะครับปรากฏว่านะทางปปชเนี่ยจะให้เอกสารรายการที่สองเท่านั้นนะซึ่งรายการที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนนะครับ ที่เขาเคยให้กระดาษเปล่าผมในรายการที่หนึ่ง ตั้งแต่หน้าที่สี่สิบแปดถึงหน้าที่เอ่อ ตั้งแต่หน้าที่นะครับ เอ่อ เขาให้กระดาษเปล่าเนี่ยนะครับตั้งแต่หน้าที่ ในเอกสารส่วนส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการให้เอกสารเปล่านะครับตั้งแต่หน้าที่ นะครับตั้งแต่หน้าที่เจ็ดสิบห้านะครับ นี่ครับตั้งแต่หน้าที่เจ็ดสิบห้า นะครับ ถึงหน้าที่เก้าสิบ เนี่ยเนี่ย นะครับ ในวันนี้เขาเพิ่งให้อันนี้นะครับแต่ก็ยังคาดดำนะแต่มีการคาดดำนะครับ แทบจะทุกหน้าเลย นะครับมีการคาดดำแทบจะทุกหน้าเลย <coughs> ส่วน ไอรายการที่สาม นะครับ ที่ผมเคยได้รับมาตั้งแต่วันที่ สิบสิงหาคม นะครับที่ผ่านมาเนี่ย นะ รายการที่สามเนี่ยนะครับ ที่ผมได้รับ เอกสารเปล่า นะครับตั้งแต่หน้าที่ สี่สิบแปด นะครับจนถึงหน้าที่แปดสิบหกเนี่ย นะวันนี้เขาตอนแรกเขาจะไม่ให้ นะผมไม่ยอมผมบอกว่าผมต้องวันนี้ผมจะต้องได้รับครบทุกหน้า ครบทุกแผ่น แล้วก็ต้องได้รับอย่างถูกต้องนะครับ ตั้งแต่สิบโมงเนี่ยนะ ทางเลขาปปช.ก็เลยต้องไปขอมติจากคณะกรรมการปปช.ก่อน กว่าคณะกรรมการปปช.จะมีมติยอมให้ผม นะครับในส่วนที่เขา นะให้กระดาษเปล่ามาเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสิงหาเนี่ยในวันนี้ผมต้องรอชุดเนี้ยเนี่ยเนี่ย นะครับแต่วันนี้ดูทีครับเขาก็ยังให้ นะยังไม่ถูกต้องอยู่ดีครับเขาก็ยังคาดดำอยู่แทบทุกหน้า นะครับ ซึ่ง นะครับ ก็มีการทำเอกสารฉบับนี้มาให้ผม นะเป็นบันทึกเพื่อรับมอบเอกสาร นะตามคำบังคับของศาลเนี่ยเขาทำมาแค่นี้ครับ นะ ซึ่งผมบอกว่าถ้างั้นเนี่ยผมขอเพิ่มตรงเนี้ยส่วนท้ายว่าแต่ได้รับเอกสารที่ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด นะครับที่ออ่างสองสองสี่ทับสองห้าหกหก ลงวันที่สิบหกมีนา สองห้าหกหก นะครับเพราะว่า มันมีการคาดดำ ปกปิดข้อความบางส่วน นะ ซึ่งผมขอให้เพิ่มเนี่ยทางปปช.โดยเลขา นะครับ เขาไม่ยอม นะครับเขาก็บอกว่าเขาจะ พิมพ์แค่นี้พิมพ์เพิ่มแค่นี้ว่านะในรับเอ่อเอ่อเนี่ยนะครับ รายการที่สองในวันนี้นะ ให้ผมเนี่ยได้รับเฉพาะรายการที่สองนะในวันนี้ให้ให้รับเฉพาะรายการที่สองเนี่ย นะว่ามีการปกปิดดำชื่อนามสกุลตำแหน่งของบุคคลที่ปรากฏในเอกสาร นะซึ่งผมก็ไม่ยอมไม่ยอมก็เลย บันทึกเนี่ยต่างฝ่ายต่าง ไม่ยอมรับ มันก็เลยต้องมีการทำเป็น บันทึกรายงานเหตุการณ์แทนนะครับ อันนี้นะ ก็มีการทำเป็นบันทึกรายงานเหตุการณ์แทน ซึ่งในบันทึกรายงานเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมก็จะระบุของผมในในส่วนของผมเลยว่าผมได้รับเอกสาร นะครับรายการที่สามซึ่งเคยส่งมอบแล้วแต่มีการปกปิดบางส่วนตั้งแต่หน้าที่สี่สิบแปดถึง แปดสิบหก นะ เนี่ยซึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้รับมอบต้องให้ปปช.ส่งมอบให้ถูกต้อง และรายการที่สองนี่ก็ยังไม่ถูกต้อง ไม่ครบถ้วน นะ อันนี้นะครับ นะอันนี้ที่ผมก็ขอระบุไว้ นะครับเพราะว่าผมได้รับมาแค่หน้าที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบสี่เท่านั้น ทางปปช.เขาก็ ทำรายงานว่าในส่วนของเขานี่เขาได้ให้ผมวันนี้ นะครับ จำนวน ห้าสิบ แปดแผ่นเท่านั้นซึ่งเป็นในส่วนรายการที่สามจำนวนสี่สิบแผ่น ในส่วนจำนวนรายการที่สองเนี่ยอีกสิบแปดแผ่น นะครับอันนี้มันก็เลยมายุติ ในวันนี้แค่นี้นะครับซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยผมต้องถือว่ายังไม่ได้รับเอกสารอย่างถูกต้องครบถ้วนซึ่งผมจะต้องเอ่อไปดำเนินคดีนะครับ ผมก็ต้อง ไปหาทนายความนะครับ แล้วก็ ต้องคุยกับทนายความว่าเขาจะ คิดนะครับ ค่า ว่าความในคดีนี้เท่าไหร่นะซึ่งผมจะต้อง ไป เตรียมนะครับเรื่องนี้นะ คิดว่าน่าจะฟ้องคดีต่อศาลอาญาทุจริตได้เนี่ยนะครับ น่าจะ หลังปีใหม่ นะแล้วก็ในความผิดอื่นเช่นที่เขาไปคาดดำเนี่ยนะ มันจะเป็นความผิดอาญาฐานทำลายเอกสารราชการไหม เพราะว่าศาลปกครอง นะครับสูงสุดเนี่ยไม่ได้บอกให้เขาทำแบบนี้นะศาลปกครองไม่ได้บอกให้เขามาคาดดำนะ นะศาลปกครองบอกว่าเขาจะต้องให้เอกสารทั้งสามรายการในอย่างถูกต้องและครบถ้วน ให้กับผม นะครับ ในวันนี้นะครับที่ผมจะเดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนในตอนนี้มันสี่โมงแล้วก็ คงไม่ทันเพราะว่าเอกสารเราเพิ่งได้ มายังไม่มีการนำไปถ่ายเอกสาร นะครับที่จะมอบให้เป็นหลักฐานต่อพนักงานสอบสวนในวันนี้ ก็ก็คงต้องเลื่อนออกไปนะเนี่ยวันนี้เห็นไหมครับ ผมอุตส่าห์แจ้งปปช.ล่วงหน้าแล้วนะว่าผมจะมารับเอกสารทั้งสามรายการอย่างถูกต้องครบถ้วนเดี๋ยวผมต้องมาเสียเวลา หนึ่งวันเต็มๆนะครับ วันนี้ก็จะหมดเวลาราชการแล้ว นะเสียเวลาหนึ่งวันเต็มๆนะครับที่เขาก็พยายามยื้อ ไม่ยอมให้เอกสารกับผม นะครับ ก็ วันนี้ก็จะขอรายงาน ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ เท่านี้นะครับ เท่านี้ก่อน นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสราเดี๋ยวรอดูรายละเอียดจากการรายงานข่าวของสำนักข่าวอิสราด้วยละกันนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวนะ เพราะวันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันแล้วเดี๋ยวผมต้องขอตัวเดินทางกลับที่พัก นะครับ ส่วนวันที่ผมดำเนินคดี นะครับกับปปช.หรือว่า ยื่นฟ้องต่อศาลเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมก็จะ รายงานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบต่อไปเป็นระยะนะครับ แต่อย่างที่บอกไม่จบแค่นี้ครับ นะในเมื่อปปช.ท้าทายกฎหมาย นะครับผมก็จะ ดำเนินคดีนะครับกับปปช.ทุกข้อหา เท่าที่จะดำเนินการได้นะครับ นะผมไม่ปล่อยให้ลอยนวลแล้วครับ นะเพราะว่านี่คือผลประโยชน์ของชาตินะครับเป็นการรักษาประโยชน์ของชาติและประชาชน ไม่ใช่ประโยชน์ของผมนะผมไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ นะ เอ่อ นะครับมีแต่เสียนะผมนี่ต้องเสียทั้งเวลานะครับ รอคอยมาต่อสู้มานี่หลายปีนะครับ นะครับ ต่อสู้มาตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ยปีหกหกแล้วนะครับ หกปีเต็มๆแล้วนะ ที่ต่อสู้มาเนี่ยนะครับ นะเสียเงินเสียทองไปไม่ใช่น้อยเลยนะครับนอกจากเสียเวลาเนี่ยผมก็ต้องควักเงินของผม นะเป็นส่วนใหญ่เลยเพื่อนๆผมเนี่ยช่วยบ้างก็บางส่วนส่วนใหญ่นี่เงินของผมทั้งสิ้น นะเดี๋ยวจะต้องจ่ายค่าทนายก็ต้องเงินของผมอีกทั้งสิ้นแหละครับนะที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องสู้คดีนะ กว่าจะสิ้นสุดอีกเมื่อไหร่ก็ไม่เป็นไรครับนะเสียเท่าไหร่เท่ากันนะ จะหมด นะครับเงินอีกเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ นะทำกันเต็มที่เอากันให้ถึงที่สุด เอาให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย นะครับว่าผมจะต้องได้เอกสารที่สมบูรณ์ ไม่ใช่มาคาดดำให้ผมอย่างนี้นะครับ ก็ แจ้ง นะครับ ผลการดำเนินการนะครับติดตามเอกสาร ทั้งสามรายการจากปปช.นะครับในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วมีความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับ กรณีนาฬิกายี่สิบสองเรือนของพลเอกประวิตรอีกเมื่อใดเนี่ยนะครับก็จะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไปในวันนี้นี่ผมขอ จบ การไลฟ์สดนะครับในวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ